แม่ทำใจดีๆไว้นะครับถ้าเกิดผมไม่มีรถไปอะ ผมจะรีบวิ่งไปหาแม่เขาได้ครับ ขอโทษครับ คือ คุณผ่านเส้นทางไปเชียงรายไหมครับผมขอติดรถไปด้วยได้ไหมครับ คุณมะเหมี่ยวครับ ผมขอร้องแล้วครับคุณจ่ายเงินผมเถอะนะครับ คือแม่ผมป่วยอะครับป่วยอยู่เชียงรายผมต้องรีบไปหาท่านนะครับ
โอ๊ย จ่ายเงินอะไรฉันไม่มีให้หรอกนะ
จ่ายเงินผมเถอะครับ
ไม่มี
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณเมย
คุณไม่ต้องพูดค่ะคุณมะเหมี่ยว ฉันถามเขา
เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ คือเมื่อเดือนตุลาคมอะ ผมรับเหมาก่อสร้างบริษัทของคุณบอย สร้างออฟฟิศนะครับ ตามสัญญาแล้วเนี่ย ต้องเสร็จภายในเดือนธันวาคม แล้วผมต้องได้เงินก้อนสุดท้าย ภายในเดือนมกราคม แต่มาถึงตอนนี้ ผมยังไม่ได้เงินเลยครับ
ค้างจ่ายคุณเท่าไหร่เหรอคะ
ห้าแสนครับ จริงๆช่วงปีใหม่ผมวางแผนว่าจะไปเยี่ยมพ่อกับแม่ที่ต่างจังหวัด ตอนนี้ท่านไม่สบายด้วยอะครับ ผมต้องพาท่านไปโรงพยาบาลด้วย อย่าว่าแต่เงินไปรักษาแม่เลยครับ เงินจะจ่ายลูกน้องผมยังไม่มีเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมขอร้องแล้วครับผมไหว้แล้วครับ จ่ายเงินผมเถอะครับ
เอางี้แล้วกันค่ะ เดี๋ยวคุณเนี่ยไปคุยกับฉันที่ห้องทำงาน ขึ้นรถเลยค่ะ
เดี๋ยว ถ้าแกพูดอะไรไม่เข้าท่านะแกจะไม่ได้เงินคืนแม้แต่บาทเดียวจำไว้
สวัสดีค่ะคุณบอย พอดีว่าฉันจะถามเรื่องค่าจ้างในการสร้างออฟฟิศของคุณบอยนะคะ
อ๋อค่าจ้างเหรอครับค่าจ้างที่ผมจ่ายไปในช่วงเดือนมกราครบหมดเลยนะครับ
อะไรนะคะ จ่ายให้ตั้งแต่เดือนที่แล้วเหรอคะ
ใช่ครับผมจ่ายทุกบาททุกสตางค์เลยครับคุณเมยไม่มีปัญหาแล้ว
ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณมะเหมี่ยว คุณมาพบฉันที่ห้องหน่อยค่ะ
คุณเมยเรียกมะเหมี่ยวมามีอะไรคะ
โปรเจกต์ในการสร้างออฟฟิศของคุณบอย คุณมะเหมี่ยวเป็นคนรับผิดชอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณมะเหมี่ยวคะ ทำไมคุณมะเหมี่ยวถึงไม่จ่ายค่าแรงให้เขาล่ะคะ
ไม่ใช่ว่ามะเหมี่ยวไม่อยากจ่ายนะคะ แต่ว่า คุณบอยเขายังไม่โอนเงินส่วนนั้นมาให้เลยค่ะคุณเมย
นี่คุณมะเหมี่ยวกล้าโกหกเหรอคะ
เนี่ยแกบอกอะไรคุณเมยเนี่ย ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ว่าถ้าแกพูดอะไรไม่เข้าท่าเนี่ย แกจะไม่ได้เงินคืนแม้แต่บาทเดียวอะ
หยุดนะคะคุณมะเหมี่ยว ต่อหน้าฉันเนี่ย คุณยังกล้าพูดแบบนี้อีกเหรอคะ
คุณเมยคะ คือว่ามะเหมี่ยวโดนใส่ร้ายค่ะ
โดนใส่ร้ายงั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แต่เมื่อกี้ฉันโทรหาคุณบอยแล้วนะคะ เขาบอกว่าเงินค่าจ้างทั้งหมดอ่ะเขาโอนให้กับคุณตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว ใครกันแน่คะที่ถูกใส่ร้าย
คุณเมยฟังมะเหมี่ยวอธิบายก่อนนะคะ
จะอธิบายอะไรอีกคะ เงินค่าแรงของเขาทำงานหนักทั้งปีอ่ะ เพื่อหวังจะเอาเงินนี้ไปให้กับครอบครัว คุณยังกล้าโกงเขาอีกเหรอคะ คุณยังมีความเป็นคนอยู่ไหมคุณมะเหมี่ยว ไม่รู้ล่ะค่ะ ไม่ว่าคุณจะใช้วิธีไหน วันนี้คุณต้องหาเงินทั้งหมดมาคืนเขา ไม่งั้นฉันจะแจ้งความ
ได้ค่ะคุณเมย เดี๋ยวมะเหมี่ยวจะรีบไปเอาเงินมาคืนเขาเลยนะคะ
ไปสิคะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะคุณ เดี๋ยวเขาก็เอาเงินมาคืนแล้ว
ขอบคุณท่านประธานมากเลยนะครับ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ ฉันให้คุณเพิ่มอีกหนึ่งแสนบาท เอ่อ คุณเอาไปแบ่งกับทีมงานนะคะ
ขอบคุณท่านประธานมากเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรดีกว่าครับ ผมว่าผมควรได้ในสิ่งที่ผมจะได้พอแล้วครับ
รับไปเถอะค่ะ ถือว่าเป็นคำขอโทษจากฉันที่ดูแลลูกน้องไม่ดีอะค่ะ
ขอบคุณท่านประธานมากๆเลยนะครับ งั้นผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ
หวังว่าโปรเจกต์หน้าเราจะได้ร่วมงานกันอีกนะคะ
ยินดีครับ ผมขอให้คุณมะเหมี่ยว เจริญเจริญนะครับ
คุณเมยคะ เห็นแก่มะเหมี่ยวทำงานกับคุณเมยมาตั้งหลายปีอะคุณเมยอย่าไล่มะเหมี่ยวออกให้โอกาสมะเหมี่ยวนะคะ
ให้โอกาสเหรอคะ เขาทำงานหนักกว่าคุณ เสียทั้งหยาดเหงื่อทั้งแรงกาย คุณยังกล้าโกงแม้กระทั่งคนหาเช้ากินค่ำ แล้วคุณยังมีหน้ามาขอโอกาสจากฉันงั้นเหรอคะ นี่คุณมะเหมี่ยว โอกาสอะมีไว้สำหรับคนที่ซื่อสัตย์เท่านั้นค่ะ คนที่โกงแม้กระทั่งคนที่ใช้แรงงานเนี่ย ไม่ควรพูดคำว่าโอกาสเลยด้วยซ้ำนะคะ เจอกันที่โรงพักค่ะคุณมะเหมี่ยว
อะไรคะคุณเมยก็มะเหมี่ยวก็คืนเงินมันไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
เชิญค่ะ
ActionProject.